เรื่องแค่นี้เอง
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เห็นต้องคิดมากเลย
สู้ๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ไม่เป็นไร เมื่อพูดถึงการฟัง หลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เพราะเราต่างต้องใช้การฟังในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ แต่เราเคยฟังใครด้วยหัวใจหรือเปล่า บางครั้งที่เพื่อนหรือคนใกล้ตัวเข้ามาพูดคุยกับเรา เราแค่ฟังผ่านๆ ไม่แม้แต่จะหันไปมองหน้า หรือบางครั้งเขายังพูดไม่จบ เราก็ด่วนสรุปไปเอง โดยไม่ได้สนใจว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ ซึ่งอาจเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน การฟังด้วยใจคือการฟังลึกลงไปให้ได้ยินแม้สิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา ได้ยินถึงความรู้สึกของเขา และไม่นำเหตุผลของเราเข้าไปตัดสินหรือชี้นำ เพียงแค่รับฟังก็เพียงพอที่จะทำให้เขารับรู้ได้ว่าความรู้สึกของเขามีความหมาย และยังมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขา การจะเป็นผู้ฟังด้วยใจนั้นเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนกันได้เพียงแค่ หนึ่ง ตั้งใจรับฟัง การหันไปสบตามองหน้าผู้พูด เป็นภาษากายง่ายๆที่แสดงถึงความสนใจ รับฟังสิ่งที่เขาพูด รวมทั้งน้ำเสียง ท่าทาง หรือแม้แต่อารมณ์ความรู้สึกที่แสดงออกมาทางสีหน้าและแววตา สอง เปิดใจรับฟังอย่างเป็นกลาง ปล่อยใจเราให้ว่าง ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น พยายามที่จะเข้าใจในสถานการณ์และความรู้สึกที่เขาเผชิญอยู่ ไม่ตัดสิน ไม่คิดแทน และไม่พูดแทรกในขณะที่เขากำลังพูด สาม สะท้อนความรู้สึก เมื่อเรารับรู้ถึงสิ่งที่เขารู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความอึดอัด ความเหนื่อยล้า โศกเศร้า เราสามารถสะท้อนกลับเพื่อแสดงความเห็นอกเห็นใจ และยังทำให้ผู้พูดได้ทบทวนความรู้สึกของตนเองไปด้วย จะเห็นได้ว่า การจะฟังด้วยหัวใจนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ยาก เพียงแค่เราต้องใช้ใจในการฟังมากกว่าใช้สมองตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด เพียงแค่เราใช้หัวใจในการรับฟัง แล้วเราจะได้ยินอะไรมากกว่าที่เราเคยได้ยิน และได้เข้าใจสิ่งที่อยู่ภายในใจกันมากยิ่งขึ้น